พยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน 2568 ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่